สวัสดีครับ ผมนนธวัชน์ เตชะธรรมเศรษฐ์นะครับจากบริษัท Combination Group นะครับวันนี้เรามาอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับที่มูลนิธิโรจนธรรมสถานสัตหีบนั่นเองครับวันนี้เรามาทำการฉีดโฟมนะครับใส่เข้าไปในเรือยางนะครับซึ่งเรือยางลำนี้เกิดปัญหาที่ทางมูลนิธินะครับแจ้งกับเรามาว่าเกิดการรั่วซึมตลอดระยะทางระหว่างที่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมทำให้เราต้องมาทำการฉีดโฟมเข้าไปในเรือยางนั่นเองนะครับส่วนขั้นตอนในการฉีดโฟมนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราลองไปติดตามรับชมขั้นตอนกันเลยครับ
What you waiting for? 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 What you waiting for?
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้มาทำการฉีดโฟมเข้าไปในเรือยางแล้วนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องทำการจัดทรงเรือยางก่อนนะครับเรือยางจะเกิดการแฟบและรั่วซึมนะครับเราก็เลยทำการจัดทรงเรือยางให้เป็นสามสิบองศานั่นเองครับขั้นตอนที่สองนะครับเราก็มาทำการกรีดเรือยางเพื่อไล่ลมแล้วก็อัดลมเข้าไปให้ได้รูปทรงของมันแล้วก็ทำการฉีดโฟมเข้าไปให้เต็มพอฉีดโฟมเข้าไปเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยๆไล่ซึ่งเราจะไม่สามารถฉีดอัดไปเลยทีเดียวได้เพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้เรือยางเกิดการแตกปริแล้วก็รั่วซึมได้นั่นเองครับเราจะต้องทำเป็นทีละ step ในการฉีดนั่นเองนะครับส่วนขั้นตอนที่สามนะครับเวลาฉีดแล้วจะเกิดการเนี่ยครับ โฟมจะเกิดการทะลักขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องทำการอุดแล้วปิดไม่ให้โฟมทะลักออกมาเยอะมากเกินไปเพราะไม่งั้นจะทำให้เรือยางเกิดความสกปรกและเกิดความเสียหายได้นั่นเองนะครับแล้วขั้นตอนที่สี่พอเสร็จแล้วเราจะต้องทำการขูดเศษพวกนี้นะครับออกให้หมดนะครับเศษโฟมพวกนี้ออกให้หมดแล้วก็ทำการปิดด้วยกาวหรือว่าปิดด้วยแผ่น อ่า พี วี ซี ของเราที่เตรียมมานั่นเองครับปิดให้ดูเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดเรือยางนั่นก็เป็นการจบงานการฉีดเรือยางนั่นเองครับจะแน่นจะไม่เป็นเนื้อลมอย่างเดียวนะครับถ้ายังไม่ฉีดอ่ะเวลากดไปเนี่ยมันจะยุบนะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้น้อยกว่าการฉีดนั่นเองเวลาฉีดไปสามารถขึ้นไปนั่งได้เลยนะครับโดยที่ไม่มีการยุบเวลาใช้ก็จะดีกว่า
พอดีมันรั่วบ่อยครับรั่วตะเข็บบ่อยรั่วไปสองรูนี่ปาดแล้วก็ไม่อยู่ ทั้งปาดสองสามรอบก็ไม่อยู่ทั้งปาดทั้งสูบก็ไม่อยู่ใช้ไปสูบไปจนมันไม่ไหวแล้วครับเราลงงานบ่อยด้วย ก็เขาคุยดีครับตกลงดีราคาใช้ได้ครับไม่แรงเกินไปแล้วก็ขอชิมช่าง ดีครับเป็นกันเองมากครับคุยสนุกดีครับทำงานแข่งทำงานจะโอเคดีครับ
แล้วส่วนท่านใดนะครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับ เรื่องการฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำเรือยาง หรือว่าทุ่นสูบน้ำต่างๆนะครับโป๊ะแพบ้านต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ทางช่องทางลิงก์ข้างล่างนี้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google ไลน์ Facebook TikTok นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆ นั่นเองครับ สามารถติดต่อสอบถามแล้วก็ ดูผลงานของเราได้ทางช่องทางต่างๆ ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม ผลงานของบริษัทเรา Combination Group และผมนนธวัช เตชะธรรมเศรษฐ์วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ